ภัตตาหารนะครับ
กาฬสินธุ์ ไม่มีเลขาเหรอกาฬสินธุ์อ่ะ
ดีครับแต่ขึ้นคนละทาง เร็วหน่อยกาฬสินธุ์
และนอกเหนือจากนั้นมีผู้ถวายของอุปถัมภ์เพิ่มเติมนะครับ ลำดับที่1คณะสงฆ์วัดหนองแวงพระรามหลวง ลำดับที่2คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น นะครับนิมนต์นะครับผู้แทนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับคณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่นแล้วก็วัดหนองแวงพระรามหลวงนั้นได้ถวายความอุปถัมภ์ในส่วนของน้ำปานะตลอดทั้ง3วันนะครับ
ใบประกาศของนั้นเอาไปเรียก
ครับลำดับต่อไปนะครับพระมหาสรายุทธปัญญาวโร นิมนต์นะครับ
อ่านเลย
พระครูกิติโชติคุณ พระครูจันทสิริสาร พระครูสมุทองล้วนสิริจันโท พระครูคัมภีระอุดมคุณ พระครูปรัตถนากรอินทเมธีพระครูปรัตสุริยายานกิติ และนายชาญรงค์ชัยดิษฐ์นะครับ นิมนต์แล้วก็เจริญพรนะครับ
กดตามเราอีกหน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ ที่มีร้อยเอ็ด
ครึ่งชั่วโมงได้หลวงพ่อครับครึ่งชั่วโมง
ขอถวายความเคารพ แด่พระเถรานุเถระ ซึ่งมีพระมหาเถระในมหาสมาคมแห่งนี้ ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด และหลวงพี่ท่านเจ้าคุณพระเมธีธรรมาจารย์เป็นต้น ขอความสุขสวัสดีแด่เพื่อน
ขอเป็นท่านลาบเลย
พรหมจารี ทุกท่าน วันนี้ ผมได้รับมอบหมาย จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิระเมธี เจ้าคณะภาค 9ให้มาปฏิบัติ หน้าที่แทน เนื่องด้วย พระเดชพระคุณท่านได้ติดภารกิจ ที่วัด เนื่องด้วยท่านได้ทำบุญประจำปี ถวายอดีตเจ้าอาวาส เพราะฉะนั้น วันนี้จึงต้องตกกระไดพลอยโจร มา ให้โอวาท แล้วเราทราบว่าขณะนี้ 11 นาฬิกาแล้ว ก็ที่จริงแล้วก็ ต้องขออนุโมทนา ทุกหน่วยงานที่ ทำให้การตรวจข้อสอบในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผม ชอบใจ ข้อมูลที่ท่านพระครู มหาธรรมบาลมุนี ได้ กล่าวชี้แจงไป เป็นความจริงที่ มีโอกาสได้รับทราบว่า กระบวนการการเรียนการสอนนั้นมันมีทั้ง